ครับกราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนๆหมอลำนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับอยู่บ้าน แต่ภารกิจคอนเทนต์นี้ก็คือ จะให้พวกเรามา ดี ไอ วาย ดูแลรักษารถแบบง่ายๆนะครับ ก็คือการดูแลไส้กรองอากาศนะครับ แล้วก็ไส้กรองแอร์นะครับ กับเจ้า Honda City ปี สองพันสิบสอง รถภรรยาผมเองนะครับ ดูสภาพห้องเครื่อง เพิ่งไปอัปเกรดช่วงล่างมานะครับ มีปุ่มหันษาด้วย อยากสนุกก็หมุนไปบวกนะครับ แต่ถ้าอยากสบายก็หมุนไปลบเยอะๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนนะครับ วิธีการเปลี่ยนไส้กรองอากาศกันว่าง่ายๆนะครับ ใช้มือเดียวนี่แหละทำนะครับ อ่ะมาดูกันเลย อ่านะครับ ขั้นตอนแรกก็ต้องเปิดกระโปรงนะฮะ <laughs> เปิดกระโปรงรถก่อนนี่แหละนะครับ แล้วก็มาดูตรงอ่าอันนี้จะเป็นหม้อไส้กรองอากาศนะครับ ตัวรถก็จะดูดอากาศเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ผ่านไส้กรองตรงนี้นะครับ มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่สี่จุดนะครับ ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็ปลดออกเลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ เราจะมาดูสภาพไส้กรองอากาศ โอ้โห <laughs> นี่แหละครับ ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ก็เอามาเช็คดูก่อนนะครับ ดูสภาพน่าจะเป่าลำบากแล้ว โอ้โห ดำทะมึนมาเลยนะครับ จริงๆก็ควรเอาออกมาเป่าทุกสักหมื่นกิโลนะครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยนสัก สองหมื่นกิโลก็คงต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้ก็คงต้องเปลี่ยนแล้วแหละนะครับ พอดีผมยังไม่ได้สั่งอะไรนะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นๆน่าจะไปซื้อนะครับ ง่ายๆครับ ดูเช็คไส้กรองอากาศนะครับ เจ้า Honda City นะครับ ปี สองพันสิบสอง จริงๆตัวปีใหม่ก็คล้ายๆกันนี่แหละนะครับ ทำง่ายๆนะครับ คุณผู้หญิงก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ผมใช้มือเดียวนะครับ กด นี่มือหนึ่งถือกล้อง มือเดียวเช็คแค่นี้นะครับ เปิดปิดง่ายๆนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของไส้กรองอากาศ ครับต่อไปก็จะเป็น ไส้กรองของอากาศของแอร์นะครับแล้วก็เปิดเก๊ะด้านข้างนะครับ อย่างนี้โอ้โห เอาอะไรไว้ในรถบ้างวะเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาของออกให้หมดสักก่อนนะครับ อ่าเอาของออกจากเก๊ะก่อนนะครับ นะครับรถแม่บ้านอะไรก็จะเอาไว้ในรถหมด <laughs> ต้องขออนุญาตใช้สองมือนะครับ เพราะว่าจะมี กิ๊บล็อกตัวนี้เราต้องใช้สองมือในการบีบนะครับ อ่านะครับ ก็ใช้สองมือกดตรงนี้นะครับ จะมีกิ๊บล็อกอยู่ด้านข้างนี่แค่นี้ง่ายๆง่ายๆอ่าลงมาแล้วนะครับ ตัวของไส้กรองแอร์ก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดู นี่เห็นไหมครับ ก็คือตัวนี้เราใช้มือสองข้างนะครับ กดกิ๊บตรงนี้ก็ดึงออกมาเลยนะครับ อ่าเดี๋ยว อ่านะครับ คือตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ๊บ อ่าออกมาแล้วง่ายดายนะครับ โอ้โห สภาพ อันนี้ก็คงต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ นี่ ฝุ่นเยอะเลยนะครับ ก็เป็น อันนี้ก็เบื้องต้นผมก็จะเป่าทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวช่วงเย็นนะครับ จะไปซื้ออะไหล่เข้ามาเปลี่ยน ง่ายๆทำเองได้ที่บ้านเลยนะครับ คุณผู้หญิงก็ทำได้นะครับ นี่ เฮ้ย อ่านะครับ ก็ง่ายๆสำหรับการดูแลบำรุงรักษารถยนต์ที่เรารักที่เราใช้งานทุกวันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยสำหรับช่องครูจะเที่ยวนะครับ ส่วนคอนเทนต์ต่อไปหรือเราจะไปเที่ยวไหนทำอะไรยังไงก็กดติดตามไว้เลยครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย